ราตรีนี้คุณพร้อมจะฟังเรื่องราวที่หลอนติดกระดูกไปตลอดกาลหรือยัง เรื่องที่จะเล่าต่อไปนี้เกิดขึ้นในบ้านเก่าหลังหนึ่ง บ้านที่เต็มไปด้วยร่องรอยของอดีต และสิ่งที่น่ากลัวกว่านั้น สิ่งที่ยังคงวนเวียนอยู่ ในห้องเก็บของที่เต็มไปด้วยฝุ่นขระ กลิ่นอับชื้น คล้ายกลิ่นดินเก่าๆที่ขุดขึ้นมาจากหลุมศพ คุณเคยรู้สึกไหมว่ามีสายตาจับจ้องอยู่ ใช่ มันอยู่ที่นั่น เปรต สูงตระหง่าน ผอมโซ่ ดวงตาแดงก่ำ จ้องมองด้วยความหิวโหย แต่สิ่งที่น่าสะพรึงกลัวกว่านั้น คือเสียงกระซิบแผ่วเบาที่ดังมาจากเงามืด เสียงที่เรียกชื่อคุณ ซ้ำไปซ้ำมา เรื่องราวเล่าว่า บ้านหลังนี้เคยเป็นของขุนนางผู้หนึ่งที่โหดเหี้ยม เขาได้ฆ่าภรรยาของตนเองอย่างไร้ความปราณี แล้วนำศพไปซ่อนไว้ในห้องเก็บของนั่นเอง ว่ากันว่าก่อนตายภรรยาผู้นั้นได้สาปแช่งขุนนางและคนในตระกูลให้ต้องทนทุกข์ทรมานไปชั่วนิรันดร์ และวิญญาณของเธอก็ยังคงวนเวียนอยู่ที่นั่น รอคอยการแก้แค้น รอคอยเหยื่อรายใหม่ คุณอาจจะคิดว่ามันเป็นแค่เรื่องเล่า แต่ในคืนหนึ่ง ขณะที่คุณเดินผ่านหน้าห้องเก็บของ คุณจะได้ยินเสียงเพลงกล่อมเด็กแผ่วเบา เสียงเพลงที่ภรรยาขุนนางเคยร้องให้ลูกฟัง ก่อนที่เธอจะถูกฆ่าอย่างโหดเหี้ยม จงจำไว้ ความแค้นไม่เคยจางหาย คุณคิดว่าเปรตในห้องเก็บของเป็นแค่ภาพหลอนหรือ หรือมันเป็นเพียงแค่ประตู ประตูที่เชื่อมต่อโลกของเรากับอดีตอันดำมืดที่พร้อมจะกลืนกินคุณเข้าไปตลอดกาล คืนนี้คุณจะนอนหลับลงได้อย่างไร โดยที่รู้ว่ามีบางสิ่งกำลังจ้องมองคุณอยู่ รอฟังเรื่องเล่าต่อไป หากคุณยังมีลมหายใจ